สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำวุ้นปีโป้นมโรงเรียนไว้ให้เด็กๆที่บ้านกินกันครับผมสูตรวันนี้ทำง่ายมากๆเลยครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่นมโรงเรียนนะครับทั้งหมด5กล่อง5กล่องนะครับปริมาณรวมทั้งหมด 1,000 มิลลิลิตรครับผมใครจะใช้เป็นนมอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนโต๊ะครับ คนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่างครับผม เราจะพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับเพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับก็นำมาต้มได้เลยครับ ในการต้มให้ใช้ไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรงมากเกินไปให้เพื่อนๆหมั่นคนถ้าเกิดว่าเราไม่คนจะทำให้ผงวุ้นติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้ครับ คนไปเรื่อยจนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือดครับผม เมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะครับก็ปิดเตาลงได้เลยครับ ใส่น้ำหวานเฮลบอย 40 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ4ช้อนโต๊ะความหวานสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ เกลือ 1/8 ช้อนชาครับ ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ30 มิลลิลิตร หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับก็พักไว้ก่อนครับ ในส่วนของปีโป้นะครับวันนี้ใช้อยู่ทั้งหมด21ชิ้นวางใส่พิมพ์แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมของเราเทลงไปเลยครับให้กรองผ่านกระชอนสักหนึ่งรอบนะครับเผื่อมีเศษอะไรติดมาครับผม พักไว้ให้อุ่นตัวครับเมื่ออุ่นตัวแล้วเราก็นำเข้าแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวครับผม เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้วนะครับก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลยครับหลังจากนั้นก็นำวุ้นออกมาจากพิมพ์ได้เลยครับค่อยๆใช้มือกดแยกวุ้นออกมาจากพิมพ์แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็คว่ำใส่จานได้เลยครับ ก็จะได้แล้วนะครับผมวุ้นปีโป้นมโรงเรียนของเรานะครับนำมีดมาแบ่งไปกินได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาตินะครับมีความกลมกล่อมไม่หวานมากจนเกินไปนะครับมีความหอมของนมแล้วก็หอมกลิ่นเฮลซ์บลูบอยด้วยนะครับผมเพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับพี่บิ๊กว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ